ธรรมบทภาค 8 ตัณหาวรรควรรณนาเรื่อง นางลูกสุกร ข้อความเบื้องต้น พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเวฬุวัน ทรงปรารภนางลูกสุกรกินคูถตัวหนึ่ง ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่ายถาปิมูเลเป็นต้น พระศาสดาตรัสบุพกรรมของนางลูกสุกร ได้ยินว่าวันหนึ่งพระศาสดาเสด็จเข้าไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อบิณฑบาตทอดพระเนตรเห็นนางลูกสุกรตัวหนึ่ง จึงได้ทรงทำการแย้มพระโอษฐ์ให้ปรากฏ เมื่อพระองค์ทรงทำการแย้มพระโอษฐ์อยู่ พระอนันทเถระได้เห็นมณฑลแห่งทัศโนภาสซึ่งเปล่งออกจากช่องพระโอษฐ์จึงทูลถามเหตุแห่งการแย้มพระโอษฐ์ว่า พระเจ้าข้า อะไรหนอแล เป็นเหตุอะไร เป็นปัจจัยแห่งการทำการแย้มให้ปรากฏ ลำดับนั้น พระศาสดาตรัสกับพระอานนท์นั้นว่า อานนท์เธอเห็นนางลูกสุกรนั่นไหม พระอานนท์เห็นพระเจ้าข้า พระศาสดานางลูกสุกรนั่นได้เกิดเป็นแม่ไก่ อยู่ในที่ใกล้โรงฉันแห่งหนึ่ง ในศาสนาของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่ากะกุสันทะ นางไก่นั้นฟังเสียงประกาศธรรมของภิกษุผู้เป็นโยคาวจรรูปหนึ่ง สาธยายวิปัสสนากรรมฐานอยู่ จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว ได้เกิดในราชตระกูล เป็นราชธิดาพระนามว่าอุปปรี ในการต่อมาพระนางเสด็จเข้าไปยังสถานเป็นที่ถ่ายอุจจาระทอดพระเนตรเห็นหมู่หนอนแล้ว ยังปุลวกะสัญญาให้เกิดขึ้นในที่นั้น ได้ปฐมฌานแล้ว พระนางดำรงอยู่ในอัตภาพนั้นจนสิ้นอายุ จุติจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดในพรหมโลก ก็แล พระนางคั้นจุติจากอัตภาพนั้นแล้ว สับสนอยู่ด้วยอำนาจคติ จึงเกิดแล้วในกำเนิดสุกรในบัดนี้ เราเห็นเหตุนี้จึงได้ทำการแย้มให้ปรากฏ ภิกษุนั้นมีพระอนันทเถระเป็นประมุข สดับเรื่องนั้นแล้วได้ความสังเวชเป็นอันมาก ราคะตัณหาให้โทษมาก พระศาสดาทรงยังความสังเวชให้เกิดแก่ภิกษุเหล่านั้นแล้ว เมื่อจะทรงประกาศโทษแห่งราคะตัณหา ประทับยืนอยู่ระหว่างถนนนั่นเอง ได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า ต้นไม้เมื่อรากไม่มีอันตรายยังมั่นคง ถึงบุคคลตัดแล้วย่อมงอกขึ้นได้อีกทีเดียวแม้ฉันใด ทุกนี้เมื่อตัณหานุสัยอันบุคคลยังขจัดไม่ได้แล้วย่อมเกิดขึ้นร่ำไปแม้ฉะนั้น กระแสแห่งตัณหา36อันไหลไปในอารมณ์เป็นที่พอใจเป็นธรรมชาติกล้าย่อมมีแก่บุคคลใด ความดำริทั้งหลายอันใหญ่ อาศัยราคะย่อมนำบุคคลนั้นผู้มีทิฏฐิชั่วไป กระแสแห่งตัณหาทั้งหลายย่อมไหลไป ในอารมณ์ทั้งปวง ตัณหาดุจเถาวัลย์แตกขึ้นแล้วย่อมตั้งอยู่ ก็ท่านทั้งหลายเห็นตัณหานั้นเป็นดังเถาวัลย์เกิดแล้วจงตัดรากเสียด้วยปัญญาเถิด โสมนัสทั้งหลายที่ซ่านไปและเปื้อนตัณหาดุจยางเหนียวย่อมมีแก่สัตว์ สัตว์ทั้งหลายนั้นอาศัยความสำราญจึงเป็นผู้แสวงหาความสุข นั้นละเหล่านั้นแล ย่อมเป็นผู้เข้าถึงซึ่งชาติชรา หมู่สัตว์อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนล้อมไว้แล้วย่อมกระเสือกกระสนเหมือนกระต่ายอันนายพลานดักได้แล้วฉะนั้น หมู่สัตว์ผู้คล้องอยู่ในสังโยชน์และกิเลสเครื่องข้อง ย่อมเข้าถึงทุกข์บ่อยๆอยู่ช้านาน หมู่สัตว์อันตัณหาผู้ทำความดิ้นรนล้อมไว้แล้วย่อมกระเสือกกระสนเหมือนกระต่ายที่นายพลานดักได้แล้วฉะนั้นเพราะเหตุนั้นภิกษุหวังธรรมเป็นที่สำรอกกิเลสแก่ตนพึงบรรเทาตัณหาผู้ทำความดิ้นรนเสีย แก้อรรถบรรดาบทเหล่านั้นบทว่ามูเลเป็นต้นความว่า เมื่อรากทั้งห้าของต้นไม้ใด ซึ่งทอดตรงแนวไปในสี่ทิศและในภายใต้ชื่อว่าไม่มีอันตรายเพราะอันตรายชนิดใดชนิดหนึ่งบรรดาอันตรายมีการตัดการผ่าและการเจาะเป็นต้นชื่อว่ามั่นคง เพราะถึงความเป็นของมั่นคง ต้นไม้นั้นแม้ถูกบุคคลลานแล้วณเบื้องบนย่อมไม่งอกขึ้นได้อีกทีเดียว ด้วยอำนาจกิ่งใหญ่น้อยฉันใดทุกนี้ที่ต่างด้วยทุกมีชาติทุกเป็นต้น เมื่ออนุสัยคือความนองเนื่องแห่งตัณหาอันเป็นไปทางทวารหก อันพระอรหัตมรรคญาณยังไม่ขจัด คือยังตัดไม่ขาดแล้วย่อมเกิดร่ำไปในภพนั้นๆจนได้ ฉันนั้นนั่นแล บทว่ายัสสะเป็นต้น ความว่าตัณหาประกอบด้วยกระแส36ด้วยสามารถแห่งตัณหาวิจิตเหล่านี้ คือตัณหาวิจิตอิงอายตนะภายใน18ตัณหาวิจิตอิงอายตนะภายนอก18ด้วยประการฉนี้ ชื่อว่าไหลไปในอารมณ์เป็นที่ชอบใจ เพราะอาจวิเคราะห์ว่าย่อมไหลไปคือเป็นไปในอารมณ์มีรูปเป็นต้น อันเป็นที่ชอบใจเป็นธรรมชาติกล้า คือมีกำลังย่อมมีแก่บุคคลใด ความดำริทั้งหลายชื่อว่าเป็นธรรมชาติใหญ่ เพราะความเป็นของใหญ่โดยอันเกิดขึ้นบ่อยๆไม่อาศัยฌานหรือวิปัสสนา อาศัยราคะย่อมนำบุคคลนั้นชื่อว่ามีทิฏฐิชั่ว เพราะความเป็นผู้มีญาณวิบัติไป บาทพระคาถาว่าวสันติสัพพทีโสตาความว่ากระแสตัณหาเหล่านี้ชื่อว่าย่อมไหลไปในอารมณ์ทั้งปวงเพราะไหลไปในอารมณ์ทั้งปวงมีรูปเป็นต้น ด้วยอำนาจแห่งทวารมีจักษุทวารเป็นต้นหรือเพราะตัณหาทั้งหมดคือรูปตัณหาสัททตัณหาคันธตัณหารสตัณหาโผฏฐัพพตัณหาธรรมตัณหาไหลไปในภพทั้งปวง บทว่าละตาความว่าตัณหาได้ชื่อว่าละดาเพราะอรรถวิเคราะห์ว่าเป็นเหมือนเครือเถาโดยอรรถว่าเป็นเครื่องพัวพันและโดยอรรถว่าเป็นเครื่องรึงรัดไว้ สองบทว่าอุปพิชชะติฏฐติความว่าตัณหาดุจเถาวัลย์เกิดขึ้นโดยทวารหกแล้วย่อมตั้งอยู่ในอารมณ์ทั้งหลายมีรูปเป็นต้น สองบทว่าตัญจะทิสวาความว่าก็ท่านเห็นตัณหาดังเครือเถานั้นด้วยอำนาจแห่งที่มันเกิดแล้วว่า ตัณหานี้เมื่อจะเกิดย่อมเกิดในปิยรูปและสาตรูปนี้ บทว่าปัญญายะความว่าท่านทั้งหลายจงตัดที่รากด้วยมรรคปัญญาดุจบุคคลตัดซึ่งเครือเถาที่เกิดในป่าด้วยมีดฉะนั้น บทว่าสริตานิคือแผ่ซ่านไปได้แก่ซึมซาบไป บทว่าสิเนหิตานิความว่า และเปื้อนตัณหาเพียงดังยางเหนียวด้วยอำนาจตัณหาเพียงดังยางเหนียวอันเป็นไปในบริขารมีจีวรเป็นต้น อธิบายว่าอันยางเหนียวคือตัณหาฉาบทาแล้ว บทว่าโสมนัสสานิความว่าโสมนัสทั้งหลายเห็นปานนั้นย่อมมีแก่สัตว์ผู้เป็นไปในอำนาจตัณหา 2บทว่าเตสาตะสิตาความว่าบุคคลเหล่านั้นคือผู้เป็นไปในอำนาจแห่งตัณหา เป็นผู้อาศัยความสำราญคืออาศัยความสุขนั่นเองจึงเป็นผู้แสวงหาความสุขคือเป็นผู้เสาะหาความสุข บทว่าเตเวเป็นต้นความว่าเหล่านาระผู้เห็นปานนี้ย่อมเข้าถึงความเกิดความแก่ความเจ็บและความตายแท้ฉะนั้นจึงเป็นผู้ชื่อว่าเข้าถึงชาติและชรา บทว่า ปชาเป็นต้นความว่าสัตว์เหล่านี้เป็นผู้อันตัณหา ที่ถึงซึ่งอันนับว่า กาสินาความดิ้นรนเพราะทำซึ่งความสะดุ้งแวดล้อมคือห้อมล้อมแล้ว บทว่าพาทิโตความว่าสัตว์เหล่านั้นย่อมกระเสือกกระสนคือหวาดกลัว ดุจกระต่ายตัวที่นายพรานดักได้ในป่าฉะนั้น บทว่าสังโยชนะสังฆสัตตาความว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้อันสังโยชน์ บทว่าสังโยชนะสังคสัตตาความว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้อันสังโยชน์10 อย่าง และกิเลสเครื่องข้องคือราคะเป็นต้นผูกไว้แล้วหรือเป็นผู้ติดแล้วในสังโยชน์เป็นต้นนั้น บทว่าจิรายะความว่าสัตว์ทั้งหลายย่อมเข้าถึงทุกข์มีชาติเป็นต้นล่ำไปสิ้นกาลนานคือตลอดระยะการยืดยาว บทว่าตัสมาเป็นต้นความว่าเพราะสัตว์ทั้งหลายผู้อันตัณหาซึ่งทำความสะดุ้งล้อมไว้คือรึงรัดไว้แล้วฉะนั้นเมื่อภิกษุปรารถนาหวังอยู่ซึ่งธรรมที่สิ้นกำหนัดคือพระนิพพานอันเป็นที่ไปปราศกิเลสมีราคะเป็นต้นเพื่อตนพึงบรรเทาคือพึงขับไล่ นำออกทิ้งเสียซึ่งตัณหา ผู้ทำความสะดุ้งนั้นด้วยพระอรหัตมรรคนั่นเทียว ในการจบเทศนาชนเป็นอันมากบรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้นนางลูกสุกรแม้นั้นแลจุติจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดในราชตระกูลในสุวรรณภูมิจุติจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดในกรุงพาราณสีเหมือนอย่างนั้นแหละ จุติจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดในเรือนพ่อค้าม้าที่ท่าสุปปารกะ จุติจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดในเรือนของนายเรือที่ท่าคาวิละ จุติจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดในเรือนของอิสระชนในเมืองอนุราชบุรี จุติจากอัตภาพนั้นแล้วเกิดเป็นธิดาในเรือนของกุดุมพีชื่อสุมนะในเพกะตันกคามในทิศทัศศีลของเมืองนั้นแล้วชื่อสุมนาตามชื่อของกุดุมพีนั้น ต่อมามารดาของนางเมื่อชนทั้งหลายทิ้งบ้านนั้นแล้วได้ไปสู่แคว้นทีฆวาปีอยู่ในบ้านชื่อมหามุนีคาม อามาตย์ของพระเจ้าทุตถคามณีนามว่าลกุณตกะอติมพระ ไปที่บ้านนั้นด้วยกรณีกิจบางอย่างเห็นนางแล้วทำการมงคลอย่างใหญ่พานางไปสู่มหาปุณณคามแล้วครั้งนั้นพระมหาอตุลเถระผู้อยู่ในมหาวิหารชื่อ โกติบรรพตเที่ยวไปในบ้านนั้นเพื่อบิณฑบาตยืนอยู่ที่ประตูเรือนของนางเห็นนางแล้วจึงกล่าวกับภิกษุทั้งหลายว่าผู้มีอายุทั้งหลายชื่อว่านางลูกสุกรถึงความเป็นภรรยาของมหาอมาตย์ชื่อลกุณะกตะอติมภระแล้ว โอน่าอัศจรรย์จริงนางฟังคำนั้นแล้วเพิกพบในอดีตขึ้นได้ กลับได้ญาณอันเป็นเหตุระลึกชาติในขณะนั้นนั่นเองนางมีความสังเวชเกิดขึ้นแล้วอ้อนวอนสามีบวชในสำนักพระเถรีผู้ประกอบด้วยพละห้าด้วยอิสริยศอย่างใหญ่ ได้ฟังคาถาพรรณนามหาสติปัฏฐานสูตรในติสสะมหาวิหารแล้วตั้งอยู่ในโสดาปัตติผล ภายหลังเมื่อพระเจ้าทุตถคามณีทรงปราบทมิฬได้แล้ว พระสุมนาเทวีไปสู่บ้านเพกะกันตคามซึ่งเป็นที่อยู่ของมารดาบิดานั่นเทียว อยู่ในบ้านนั้นฟังอาสีวิสูปมสูตรในกัลลกะมหาวิหารบรรลุพระอรหันต์แล้ว ในวันปรินิพพาน นางถูกพวกภิกษุณีซักถามแล้วได้เล่าประวัติทั้งหมดนี้อย่างละเอียดแก่ภิกษุณีสงฆ์ แล้วสนทนากับพระมหาติสสะเถระ ผู้กล่าวบทแห่งธรรม ผู้มีปกติอยู่ในมณฑลลาลาม ณ ท่ามกลางภิกษุสงฆ์ผู้ประชุมกันแล้ว กล่าวว่าในกาลก่อนข้าพเจ้า จุติกำเนิดมนุษย์แล้วเป็นแม่ไก่ ถึงการตัดศีรษะจากสำนักเหยี่ยวในอัตภาพนั้นแล้ว ไปเกิดในกรุงราชคฤห์แล้วบวชในสำนักนางปริพาชิกาทั้งหลาย เกิดแล้วในภูมิปฐมฌาน จุติจากอัตภาพนั้นแล้ว เกิดในตระกูลเศรษฐีต่อกันไม่นานนัก จุติแล้วไปสู่กำเนิดสุกร จุติจากอัตภาพนั้นแล้วไปสู่สุวรรณภูมิ จุติจากอัตภาพนั้นแล้วไปสู่เมืองพาราณสี จุติจากอัตภาพนั้นแล้วไปสู่ท่าสุปปารกะ จุติจากอัตภาพนั้นแล้วไปสู่ท่าคาวิระ จุติจากอัตภาพนั้นแล้วไปสู่เมืองอนุราชบุรี จุติจากอัตภาพนั้นแล้วไปสู่บ้านเพกะกันตคาม ข้าพเจ้าได้ถึงอัตภาพ 13 อันสูงสูงต่ำต่ำอย่างนี้ด้วยประการฉะนี้ บัดนี้เกิดในอัตภาพอันอุกฤษแล้ว ขอให้ท่านทั้งหลายแม้ทั้งหมดจงยังธรรมเป็นกุศลทั้งหลายให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด ดังนี้แล้วยังบริษัทสี่ให้สังเวชแล้ว ปรินิพพานดังนี้แล เรื่องนางลูกสุกรจบ